ดู unit 5 นะครับ เรื่องของ Education definitions and examples vocab ตัวที่ 1 นะครับ ที่จะพูดถึงตัวนี้คือ found F O U N D found ตัวนี้ถือเป็น verb ช่อง 1 นะครับนะ verb ช่อง 2 ของมันก็คือนะครับนะ found founded นะครับ founded แล้วก็ verb ช่อง 3 ของมันคือ founded เหมือนกัน ซึ่งจะต่างกับอีกตัวหนึ่งก็คือ find นะครับ ที่แปลว่าพบ แล้วก็ found เป็น verb ช่อง 2 แล้วก็ found เป็น verb ช่อง 3 ซึ่งตัวนี้จะแปลว่าพบ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เรากำลังพูดถึง found founded founded ตัวนี้จะแปลว่าก่อตั้งนะครับ ก็คือ to establish ตัวนี้แปลว่าก่อตั้ง ตัวอย่างของมันก็คือ The town is named for town ก็คือเมืองนะครับนะ is เป็น verb to be นะครับ เป็น verb to be verb to be ตามด้วย name for นะครับ name for อย่างนี้ จะแปลว่าตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่นะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ Name for its founder เพื่อเป็นเกียรติแก่ its founder ก็คือผู้ก่อตั้งนะครับ ผู้ก่อตั้งเมืองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ found vocab ตัวแรกก็แปลว่า to establish แปลว่าก่อตั้งนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ คือ found แปลว่าก่อตั้งนะครับ vocab ตัวที่ 2 ของมันคือคำว่า foundation foundation ตัวนี้เนี่ยนะครับมี 2 definition 2 ความหมาย ความหมายแรกของมันคือ the basis the basis ตัวนี้แปลว่าพื้นฐาน หรือคือ the basic part นะครับ ก็คือส่วนที่มันเป็นนะครับ ส่วนที่สำคัญนั่นเอง หรือส่วนที่เป็นพื้นฐานนะครับ เป็นพื้นฐาน The part at the bottom นะครับ ก็คือส่วนที่มันอยู่ด้านล่างนะครับ bottom ตัวนี้แปลว่าด้านล่างนะครับ ก็คือส่วนที่มันเป็นพื้นฐานนั่นเอง foundation ความหมายแรกของมันคือที่มันเป็น basis ก็คือเป็นพื้นฐาน ตัวอย่างครับ The foundation of that buildings ก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับ โครงสร้างพื้นฐานของมัน foundation โครงสร้างพื้นฐานนะครับ of that buildings ของตึกตึกนั้นนะครับ is weak weak ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าอ่อนแอ หรือมันไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับ ก็คือโครงสร้างพื้นฐานของตึก